คนท้องเนี่ยสำคัญเนาะเพราะว่าเราต้องได้สารอาหารให้ครบสำหรับทั้งตัวเองใช่และทั้งลูกในท้อง
มันมีสองชีวิต
คือถ้าเราไม่เสริมอะค่ะ ลูกเราก็จะแย่งเราไป ดังนั้นที่สำคัญเลยต้องกินเสริมอันดับแรกก็คือแคลเซียม เพราะว่าคนท้องเนี่ยจะขาดแคลเซียมค่อนข้างเยอะ วิตามินซีแนะนำว่ากิน 1,000 มิลลิกรัม แต่ว่าแนะนำว่าควรจะกินเป็นรูปแบบของไลโปโซม
ไลโปโซมอ้าวหายังไงยากแล้ว
ยากอีก
อืม
นอกเหนือจากนี้นะคะ เราควรจะเสริมที่ตัวลูกด้วย ก็คือเราควรจะกิน folic acid มันจะช่วยในการเสริมสร้างสมองและไขสันหลังให้กับลูก
อืม แล้วยังมีวิตามินตัวอื่นอีกไหมคะ
ที่เสริมทั้งแม่และลูกเลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของธาตุเหล็ก แต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ แคลเซียมกับธาตุเหล็กเนี่ยไม่ควรกินในมื้อเดียวกัน
ทำไมคะคุณหมอ
เพราะว่าตัวแคลเซียมเนี่ยจะไปยับยั้งการดูดซึมของธาตุเหล็กทำให้เราดูดซึมไม่ดี ดังนั้นควรจะต้อง
แยกมื้อ
แยกมื้อถูกต้องจะได้รับการดูดซึมที่ดีกว่า